การผลิตถั่วเขียวผิวมัน การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน ควรเก็บเกี่ยวสองครั้ง โดยครั้งแรกเก็บเกี่ยวเมื่อถั่วเขียวมีฝักแก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่สอง เก็บเกี่ยวหลังจากเก็บเกี่ยวครั้งแรกประมาณ สิบสี่ วัน เก็บเกี่ยวโดยใช้มือปลิดฝักแก่ที่เปลี่ยนเป็นสีดำ และการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรกล จะเก็บเกี่ยวเมื่อถั่วเขียวมีฝักแก่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว หลังเก็บเกี่ยวแล้ว นำฝักถั่วเขียวไปผึ่งแดด เพื่อลดความชื้น โดยตากแดดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ให้ความชื้นฝักและเมล็ดลดลง เหลือประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ กระเทาะเมล็ดออกจากฝักด้วยเครื่องกระเทาะ หรือใช้รถนวดที่ปล่อยลมยางให้อ่อน นำเมล็ดที่กระเทาะได้ร่อนทำความสะอาด นำไปผึ่งแดดอีกครั้ง เพื่อลดความชื้นให้เหลือประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ บรรจุเมล็ดในกระสอบที่สะอาด และเย็บปากกระสอบให้มิดชิด เพื่อเตรียมส่งมอบหรือจำหน่าย การเก็บรักษา ใช้สารอลูมิเนียมฟอสไฟด์ อัตรา สองถึงสาม เม็ดต่อเมล็ดถั่วเขียว หนึ่ง ตัน รมนาน ห้าถึงเจ็ด วัน ก่อนเก็บรักษาเพื่อป้องกันด้วงถั่วเขียว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสามศูนย์ ถึงหนึ่ง ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ห้าหก สี่ศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์ ถึงหนึ่ง